ผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะได้ยืนอยู่จุดนี้ นะฮะ กับทริปดีๆแบบนี้กับศิลปินสิบคน นะฮะ เวลาคุยกับพวกมันพวกมันก็อายุน้อยกว่าเป็นโอ้สิบสิบเท่าอะนะฮะ ความรู้สึกผมคือสิบเท่าไง ทันทีที่ได้เลขสามเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยใจหายแวบ นะฮะ แต่โซ่เนี่ยเป็นคนที่คุยกับผมบ่อยมาก ประโยคแรกที่มันเดินมาชวนผมคุย พี่ตุ้ยเนี่ยเดี๋ยวแม่พี่ตุ้ย ก็เดี๋ยวแม่ผมมาเย็นเนี้ย พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยช่วยไปคุยกับแม่หน่อยดิ เนี่ยโซ่อยากได้มอไซค์มากเลย ทั้งที่จริงๆเนี่ย ผมเพิ่งเจอมันวันเนี้ยวันแรกเนี่ยนะ เออแล้วมาให้ผมเดินไปขอแม่ ผมก็สงสารเด็กก็โอเคได้ ไม่มีปัญหาทันทีที่เจอแม่ผมก็เดินไปบอกเลยแม่ครับ ไอ้จักรยานที่มันขอแม่ซื้อให้มันเถอะ มัน มันเดินมาเซ็งกับผมเลยพี่ตุ้ยจะมาทำอย่างเงี้ยพี่ตรงนี้นะ ความเป็นเด็กนะครับน่ารักนะฮะทุกๆอย่างนะฮะน้องๆทุกๆคนนะฮะเราเจอสัมผัสกันมานานผมส่วนใหญ่จะอยู่ในกองถ่ายละครนะฮะไม่ค่อยได้เจอน้องๆไปปล่อยไก่ใส่คุณพ่อคุณแม่น้องโซ่ทีหนึ่งนะฮะ เดินเข้าไปคุยกับเขาแล้วเขาด้วยความสงสัยนานๆจะเห็นแฟนคลับตัวบึกๆหน้าโหดๆไอ้เราก็กลัว กูเคยไป ยืมเงินใครหรือเปล่าวะ แล้วเขาส่งมาหรือไปทำลูกสาวใครเขาแล้วทิ้ง ก็เลยต้องเดินเข้าไปถามด้วยความใจดีสู้เสือเขาก็ถึงพูดมาว่าเขาเป็นพ่อแม่น้องโซ่นะฮะนะครับผม นะฮะ โอเค แต่น้องโซ่น่ารักครับเมื่อวานก็คุยกับผมนั่งคุยกันเขามักจะมีคำถามหลายๆคำถามที่ทำให้ผมอึ้ง ผมก็นั่งของผมอยู่ดีๆนี่แหละ เดี๋ยวอยู่มันก็เดินเข้ามาถามผม พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยคิดว่าจะอยู่ในวงการบันเทิงได้อีกนานแค่ไหน โซ่โซ่เอ้ยกูอยู่ใน เอ เอฟ ได้หกปีนี่กูก็เทพแล้วขอกูอยู่ในวงการบันเทิงอีกหน่อยเถอะ ถึงถึงกูจะส่งพ่อส่งแม่กูสบายบ้านช่องรถรถแต่ยังไม่มีเมียเลยเว้ย อย่าเพิ่งให้กูออกเลยขอร้อง นะฮะน้องน่ารักครับน้องน่ารักทุกคนผม happy มากกับทริปนี้นะครับกับพี่ๆแฟนคลับทุกๆท่านนะฮะ ผมจะคุกคีกับพี่ๆแม่ๆป้าๆแฟนคลับเต๋า ก็อยู่คนเดียวกันนะ แต่แต่วันแรกที่ไปทานข้าวก็พยายามเดินไปทั่วๆโต๊ะละเพราะว่าเราไม่ได้ไปอยู่คุกคีกับพี่ๆแฟนคลับคนอื่นนะฮะนะ ก็ดีใจที่หยิบเพลงมาแล้วเป็นเพลงของมันพอดี ไม่ได้นึกถึงเลยนะจริงหยิบเทียบเพลงขึ้นมาแล้วอยู่มันพูดของมันเองเลยนะ นะ ต้องตั้งใจพูดพี่พี่จะเตือนเรื่องหนึ่ง เรื่องการใช้เอว ด้วยความรุนแรงตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ย มันเป็นสิ่งไม่ดี เมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยพี่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงแบบโซ่ พี่ถึงยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้ บางที การใช้เอวด้วยความรุนแรงมันก็ไม่ได้เร้าใจเสมอไป การละมุนละไมแบบเบาๆคึงๆเนี่ยมันได้นาน มันขยี้แล้วมันเห็นชัด บางทีแกกึกกึกกึก กระแทกตาตาบอด แนะนำอันนี้แนะนำนะมีอะไรถามกันได้นะฮะความรู้เยอะ อ่ะ ในช่วงเวลาดีๆครับไหนๆได้เจอน้องๆนะฮะผมก็คัดเลือกมาสักคนสองคนแล้วกันขึ้นมาร่วมเล่นเพลงนี้กับผมนะฮะอันนี้เป็นเพลงที่ไม่ได้ซ้อมมาเลยเพิ่งเจอกันเมื่อตะกี้เลยนะฮะนัดแนะกันนะฮะก็ขอขออนุญาตเชิญน้องตีครับอ่า กับน้องกับอีกคนหนึ่งที่ผมชื่ออ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเชิญเข้ามา ไอ้นี่แม่งก็หล่อตลอดนะฮะ ตั้งแต่ตั้งแต่จบพระแพงไปแล้วไปเอาเดอะสตาร์เนี่ย มึงคิดว่า มึง จะไปไหนมึงยอมรับความจริงเดี๋ยวนี้ มึงกินนอกค่ายเนี่ยมันใช่ไหม แล้วสุดท้ายเป็นไงสมหวังไหมก็อกหักรักคุด อีกนี่จะดีเดี๋ยวก่อน ดีนั้นอกหักรักคุณไม่โดนตุ๊ดหลอกฟันด้วยเนี่ย
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เชิญพี่เชิญแกมาเล่นกีตาร์ให้ไม่ได้ให้มาพูดร้อง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว อยากให้เล่นดีๆเปล่า
ประเด็นประเด็นคือตอนเนี้ยพอพอเริ่มสนิทกันมันมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ความนับถือไม่ค่อยมีแล้วไม่ต้องเรียกกูพี่แล้วนะ
น้องตุ้ย
เออ
นะดีไหม
อ่าอ่า
เมื่อกี้แซวผม นี่อยู่ห้องเดียวกัน เจอมาแล้วสองช็อต ช็อตที่หนึ่ง ประเดิมเลยวันแรก
เป็นไงเต๋พูดไป
เอาเอากระเป๋าเข้ามาเก็บ เฮ้ยตีพี่ขอขี้ก่อน ทันใดนั้นจังหวะที่เข้าห้องน้ำเข้าไป ห้องน้ำมันเป็นกระจกใส พี่แกคงคิดว่ามองจากห้องน้ำเห็นฝ่ายเดียว พี่แกก็เลยตอนแรกแวบ สักพักแวบแวบแวบ ผมก็จัดจัดของอยู่โอ้โห พระเจ้า
หยุดแค่นี้พอแล้วไม่ต้องพูดแล้ว ปล่อยให้มันเป็นเครื่องหมาย question mark ไว้ว่ามันแค่ไหน
โอเคโอเคหยุดแค่นี้
กูขอแค่นี้
ขอบอกสองคำ ลกมาก
เต๋ เต๋
ครับพี่
อันนั้นน่ะแค่สาขาย่อยมันจะดูสำนักงานใหญ่ไหม
โอ้ยอย่าเลยผมไม่ได้คิดอะไรกับพี่
โอเค
นะ
อ่ะน้องอีกคนหนึ่งที่ผมเอ่อผมได้ยินฝีไม้ลายมือมานานครับอยากให้ขึ้นมาโชว์น้องน้องเฟรมครับน้องเฟรม เพลงนี้ผมว่าเป็นเพลงดีๆนะฮะที่ มือมือกีตาร์ฉมังนะฮะต้องมาพบกันนะฮะต้องรบกวนมือกีตาร์วงด้วยนะครับผมมีอันนี้มีชื่อวงไหมฮะ ทูอะไรนะ Twenty Town นะครับผมโอเคครับต้องขออนุญาตนะฮะ แหม ไอ้ท่าน เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเลีย ออกเลดเลดตาไงนะ